สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยการบ้านที่ให้ทำไปนะคะ มาดูข้อแรกเลยนะคะ ให้หาค่าสูงสุดต่ำสุดนะคะของฟังก์ชันต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกก็คือข้อหนึ่ง f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบ แปด x บวกเจ็ดนะคะ อันนี้เราก็เริ่มต้นหาอนุพันธ์ก่อนเนาะ ก็หาอนุพันธ์ของ f(x) เพื่อหาจุดที่เป็นจุดสูงสุดต่ำสุดนะคะ หาอนุพันธ์ก็ได้เป็น สอง x ลบแปด เสร็จแล้ว ตัวอนุพันธ์ที่จะเป็นค่าสูงสุดต่ำสุดก็คือต้องเป็นจุดที่อนุพันธ์มีค่าเป็นศูนย์นะคะ เราก็เลยให้ สอง x ลบแปด เท่ากับศูนย์ แก้สมการหา x ค่ะ หาจุด x ที่ทำให้อนุพันธ์มีค่าเป็นศูนย์ สอง x เท่ากับแปด x เท่ากับแปดส่วนสอง คือ x เท่ากับสี่นั่นเองค่ะ ก็คือเราได้จุดที่อนุพันธ์มีค่าสูงสุดต่ำสุดอันนี้มีจุดเดียวนะคะ ก็คือ x เท่ากับสี่ แล้วเราก็ไปหาว่ามันจะเป็นค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุด โดยการหาอนุพันธ์อันดับสองนะคะ อนุพันธ์ของอันดับสองของ f(x) ก็เอาอนุพันธ์อันดับหนึ่งเนาะ เอาอนุพันธ์อันดับหนึ่งอันนี้ มาหาอนุพันธ์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ดิฟตัวนี้ก็จะได้แค่สอง อนุพันธ์อันดับสองได้สองนะคะ ไม่มีที่แทนค่าโดยตัว x ด้วย มันมีค่ามากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นที่ x เท่ากับสี่ ให้ค่าต่ำสุด แล้วเราอยากรู้ว่าค่าต่ำสุดนั้นมีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็เอา x เท่ากับสี่ แทนเข้าไปในฟังก์ชันโจทย์เลยนะคะ f สี่ ตรงไหนเป็น x แทนด้วยสี่เลยค่ะ สี่กำลังสองลบแปดคูณสี่ บวกเจ็ด นะคะ ก็ได้เป็นสี่ สี่ สิบหก แปด สี่ สาม สอง บวกอีกเจ็ด ยี่สิบสาม เป็นลบเก้า นี่นะคะ ค่าต่ำสุดที่ได้ก็คือของฟังก์ชันนี้ก็คือมี y เป็นลบเก้าค่ะ เสร็จแล้ว ไปดูข้อสองกันนะคะ เราจะหาค่าสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชันต่อไปนี้เราก็หาอนุพันธ์ก่อนค่ะ ได้ สาม x กำลังสอง ลบสาม เสร็จแล้วก็จับมาเท่ากับศูนย์นะคะ สาม x กำลังสองลบสาม เท่ากับศูนย์ หาค่า x ค่ะ สาม x กำลังสองเท่ากับสามส่วนสาม x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง นึกสิคะว่าใครยกกำลังสองแล้วมีค่าเป็นหนึ่งบ้าง x เท่ากับหนึ่ง อย่าลืมอีกตัวหนึ่งนะคะ ลบหนึ่งด้วย อ่ะ ที่จุดหนึ่ง ที่จุด x เท่ากับหนึ่งกับ x เท่ากับลบหนึ่งนะคะ เป็นจุดที่เป็นค่าสูงสุดต่ำสุด ทีนี้เรามาดูนะคะว่ามันจะเป็นสูงสุดหรือเป็นต่ำสุด หาอนุพันธ์อันดับสอง โดยใช้อนุพันธ์อันดับหนึ่งมาหานะคะ ตอนนี้อนุพันธ์อันดับหนึ่งของเราคืออันนี้นะคะ มาดิฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นอนุพันธ์อันดับสองนะคะ ก็จะเท่ากับ สาม สอง เป็น หก x หาอนุพันธ์ของสามได้ศูนย์นะคะ งั้นเราก็เอาหนึ่งกับลบหนึ่งเนี่ยแทนเข้าไปเอาทีละตัวนะคะ อนุพันธ์อันดับสองของเลขหนึ่ง x เท่ากับหนึ่งก็ได้เป็นหกคูณหนึ่ง ก็ได้เป็นหกค่ะ มีค่ามากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นที่ x เท่ากับหนึ่ง ให้ค่าต่ำสุด ถ้ามากกว่าศูนย์ให้ค่าต่ำสุดนะคะ แทนอีกตัวหนึ่งนะคะ อนุพันธ์อันดับสองของลบหนึ่ง ก็ตรงไหนเป็น x แทนค่าด้วยลบหนึ่งก็เป็นหกคูณลบหนึ่ง ก็ได้เป็นลบหก มีค่าน้อยกว่าศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นที่ x เท่ากับลบหนึ่ง ให้ค่าสูงสุด เราอยากรู้ว่าค่าสูงสุดเท่าไหร่ ค่าต่ำสุดเท่าไหร่ ก็เอา x เท่ากับหนึ่งกับลบหนึ่งแทนเข้าไปในฟังก์ชันข้างบนเลยนะคะ f หนึ่ง ที่ให้ค่าต่ำสุด เท่ากับหนึ่งกำลังสามลบสามคูณหนึ่งบวกหกค่ะ หนึ่งกำลังสามได้หนึ่ง ลบสามบวกหก หกเป็นเจ็ด ลบสามเหลือสี่ค่ะ อันนี้ f f x เป็นสี่นะคะ เป็นค่าต่ำสุด หา f ลบหนึ่งค่ะ เป็นค่าสูงสุด ลบหนึ่งกำลังสาม ลบสามคูณลบหนึ่ง บวกหก ลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่ง ลบสามคูณลบหนึ่งได้บวกสาม แล้วก็บวกหกค่ะ ได้เป็นเก้าลบหนึ่งเหลือแปดค่ะ อันนี้ค่าต่ำสุด อันนี้ค่าสูงสุดนะคะ ไปต่อข้อสามเลยค่ะ ข้อสามนะคะ เริ่มต้นก็หาอนุพันธ์ค่ะ หาอนุพันธ์อันดับหนึ่งก่อน สาม x กำลังสอง ลบ หก x ลบ ยี่สิบสี่ หาอนุพันธ์ของสี่ได้ศูนย์นะคะ เสร็จแล้วก็เอามันมาเท่ากับศูนย์ เพื่อหาค่า x ที่ทำให้มันเท่ากับศูนย์นะคะ ความชันเป็นศูนย์ก็คือเป็นจุดสูงสุดต่ำสุด วิธีหาตรงนี้นะคะ ต้องแยกตัวประกอบนะคะ แต่ก่อนจะแยกตัวประกอบเราทำให้มันน้อยลงที่สุดก่อน มองนะคะ ทุกพจน์มีสามประกอบอยู่นะคะ พจน์แรกมีเลขสาม หกก็มีสามคูณสอง ยี่สิบสี่ก็สามคูณแปดนะคะ แล้วก็มี x x x เพราะฉะนั้น x มีไม่ครบเราดึง x ไม่ได้ทุกพจน์เลย แต่สามมีครบเราดึงสามออกมาค่ะ ตัวนี้ก็เลยเหลือแค่ x กำลังสอง ลบ แทนที่จะเป็นหกเราก็เหลือแค่ สอง x แล้วก็ลบแปดค่ะ ดึงสามออกมาจากทุกพจน์ หมายความว่ายังไง พอคูณสามกลับเข้าไปต้องได้บรรทัดบนนะคะ สามคูณ x กำลังสองได้ สาม x กำลังสอง สามคูณลบ สอง x ได้ลบ หก x ค่ะ สามคูณลบแปดได้ลบยี่สิบสี่ค่ะ พอได้แบบนี้ปุ๊บ สามคูณอยู่เราย้ายสามไปหารฝั่งนู้น เหลือแค่ x กำลังสองลบ สอง x ลบแปด เท่ากับศูนย์ส่วนสาม หารแล้วก็ได้ศูนย์อยู่ดีนะคะ x กำลังสองลบ สอง x ลบแปด เท่ากับศูนย์ จะหา x ต้องแยกตัวประกอบคือแยกสองวงเล็บคูณกันนะคะ วิธีแยกใครจำไม่ได้ดูตรงนี้เลยนะคะ มี x อยู่ให้แจกไป มี x กำลังสองให้แจกไปวงเล็บละหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะ แจก เสร็จแล้วก็มีลบแปดค่ะ ให้นึกถึงว่าใครคูณกันได้แปด แล้วบวกหรือลบกันได้สอง ก็มีสองกับสี่ สองคูณสี่ได้แปดค่ะ แต่ตรงกลางเราต้องการเครื่องหมายลบสอง เราต้องการเครื่องหมายลบ ลบสอง เราก็เลยใส่ลบให้สี่ แล้วใส่บวกให้สองค่ะ วิธีตรวจสอบตรวจสอบยังไง ตัวหน้าคูณตัวหน้า x คูณ x ได้ x กำลังสองค่ะ ก็คือตัวนี้ x คูณ x ได้ x กำลังสองก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวหลังนะคะ ตัวหลังก็คือ สองคูณสี่ได้แปดค่ะ ก็คือตัวนี้ ก็คือตัวนี้ แล้วเสร็จแล้วตัวกลางที่เป็นลบสองนะคะ เช็คยังไง ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้คือสองคูณ x ได้ สอง x ไกลคูณไกลก็คือ สี่คูณ x แต่เป็นลบสี่นะคะ ก็ได้ลบ สี่ x สอง x ลบ สี่ x ก็เลยเหลือ สอง x ตัวตรงกลางค่ะ อันนี้คือวิธีแยกวงเล็บสองวงเล็บนะคะ แยกตัวประกอบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวใครจำไม่ได้ต้องไปฝึกฝนนะคะ แต่ตอนนี้เราแยกถูกแล้วเป็น x บวกสอง คูณกับ x ลบสี่ เท่ากับศูนย์ค่ะ ทีนี้ลองนึกถึงนะคะ ตัวเลขสองตัวคูณกันเราได้ศูนย์นะคะ แปลว่าตัวใดตัวหนึ่งต้องมีค่าเป็นศูนย์ ตอนนี้เรามีสองวงเล็บคูณกันอยู่ค่ะ เรามีสองวงเล็บคูณกัน แล้วมีค่าเป็นศูนย์ หมายความว่าวงเล็บใดวงเล็บหนึ่งต้องมีค่าเป็นศูนย์ แต่เราไม่รู้ว่าวงเล็บไหนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบ่งเป็นสองอันเลยค่ะ ให้ x บวกสอง เท่ากับศูนย์ กับอีกอันคือ x ลบสี่ เท่ากับศูนย์ เอามาจากสองวงเล็บนี้นะคะ แล้วแก้สมการหา x x เท่ากับลบสอง อยู่ข้างนี้เป็นบวก ย้ายมาก็ต้องเป็นลบ x ลบสี่ ย้ายมาก็ต้องเป็นบวกสี่ เพราะฉะนั้นค่า x ที่ทำให้เกิดค่าสูงสุดต่ำสุดมีสองค่าก็คือ x เท่ากับลบสอง กับ x เท่ากับสี่นะคะ ทีนี้เราไปเช็คว่าค่าไหนให้ค่าสูงสุดค่าไหนให้ค่าต่ำสุดหรือเป็นสูงทั้งหมดหรือเป็นต่ำทั้งหมดหรือไม่เป็นเลย หาอนุพันธ์อันดับสอง ของ x หามาจากไหนคะ หามาจากอนุพันธ์อันดับหนึ่งค่ะ อันนี้ หามาจากอันนี้นะคะ โอเค ดิฟเลย สาม x กำลังสองก็ได้ หก x ดิฟ หก x ก็ได้ลบหก หมดแล้วค่ะ ทีนี้จะเช็คจุดที่เป็น x เท่ากับลบสองกับ x เท่ากับสี่นะคะ ก็เอามาแทนค่าเลย ลบสองก่อน ตรงไหนเป็น x แทนด้วยลบสอง หก คูณลบสอง แล้วก็ลบหกค่ะ ก็เท่ากับ หก สอง สิบสอง เป็นลบสิบสอง แล้วก็ลบอีกหก ก็ได้เป็นลบสิบแปด ซึ่งน้อยกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ x เท่ากับลบสอง ให้ค่า สูงสุด เพราะว่ามันน้อยกว่าศูนย์นะคะ ก็ต้องให้ค่าสูงสุด อ่า หาอีกตัวหนึ่ง แทนค่าสี่ลงไปค่ะ อันดับสองตรงนี้เนาะ ก็หกคูณสี่ ลบหกค่ะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ลบหก เหลือ สิบแปด ค่ะ มากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้น x เท่ากับสี่ ให้ค่า ต่ำสุด อยากรู้ค่าสูงสุดเท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่เอาไปแทนค่าในฟังก์ชันเลยนะคะ เอาตัวไหนไปแทน หา f ลบสอง ก็ ลบสองกำลังสาม ลบด้วยสามคูณลบสอง กำลังสอง ลบยี่สิบสี่คูณลบสอง แล้วก็บวกด้วยสี่ แทนในฟังก์ชันนะคะ ลบสองกำลังสามได้ลบแปด สองสองสี่ สี่สามสิบสองเป็นลบสิบสอง ลบลบกลายเป็นบวกสี่สิบแปดแล้วก็บวกอีกสี่ค่ะ อ่า อันนี้ก็ลบยี่สิบ ลบยี่สิบบวกสี่สิบแปดก็ได้เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่ก็ได้เป็นสามสิบสอง อันนี้คือค่าสูงสุดนะคะ เพราะใช้ลบสองแทน ต่อไปหาค่าต่ำสุดบ้าง ใช้สี่แทน เท่ากับสี่กำลังสาม ลบด้วยสามคูณสี่กำลังสอง ลบด้วยยี่สิบสี่คูณสี่ แล้วก็บวกอีกสี่นะคะ สี่กำลังสาม สี่สี่สิบหก สิบหกคูณสี่ขอทดนะคะ สิบหกคูณสี่ หกสี่ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สี่หนึ่งสี่ เป็นหกสิบสี่ สี่สี่สิบหก สิบหกคูณสาม เป็นสี่สิบแปด แล้วก็ยี่สิบสี่คูณสี่เป็นลบ สี่สี่สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สี่สองแปดเป็นเก้า แล้วก็บวกอีกสี่ อันนี้ตรงบวกเป็นหกสิบแปด ตรงลบเป็น ลบ เก้าหก เป็นสี่ ทดหนึ่งเป็นสิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่ลบร้อยสี่สิบสี่บวกหกสิบแปด ได้เป็น หก สิบสี่เหลือ สามสิบสามลบหก เหลือเจ็ด ได้เท่ากับลบเจ็ดสิบหกเป็นค่า ต่ำสุดค่ะ เสร็จแล้วค่ะข้อสาม ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสี่ ข้อสี่ก็คือ f(x) เท่ากับ x กำลังสี่ลบแปด x กำลังสองบวกสิบสอง หาทุกอนุพันธ์อันดับหนึ่ง สี่ x กำลังสาม ลบ สิบหก x แล้วก็ศูนย์นะคะ ทีนี้ก็เอามาเท่ากับศูนย์ สี่ x กำลังสาม ลบสิบหก x เท่ากับศูนย์ แยกตัวประกอบออกมานะคะ มีสี่ ตัวนี้ก็มีสี่ประกอบอยู่ แล้วมี x ก็มี x แต่แยกได้ตัวเดียว ก็เลยดึง สี่ x ออกมา ตัวนี้ดึง สี่ x ออกมาเหลือ x กำลังสองค่ะ คูณคืนกลับไปต้องได้เท่าเดิมนะคะ ลบ สี่ x หมดแล้ว เท่ากับศูนย์ มีสองตัวคูณกันอยู่เราได้ศูนย์นะคะ อันนี้เป็นการแยกตัวประกอบนะคะ นี่มีสองตัวคูณกันอยู่แล้วได้ศูนย์ ก็แปลว่า วงเล็บใดวงเล็บหนึ่งต้องมีค่าเป็นศูนย์ เราก็จับ สี่ x เท่ากับศูนย์ อีกอันหนึ่งก็คือ x กำลังสองลบสี่ เท่ากับศูนย์ สี่ x เท่ากับศูนย์ x เท่ากับศูนย์ส่วนสี่ x เท่ากับศูนย์ ได้มาตัวหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ x กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์ x กำลังสองก็เท่ากับสี่ ใครยกกำลังลังสองแล้วได้สี่มั่ง x เท่ากับสองแล้วก็ลบสองค่ะ มีสามตัวทั้งหมด มี x เท่ากับศูนย์ x เท่ากับสอง x เท่ากับลบสองนะคะ เอาไปหาค่าสูงสุดต่ำสุดกันค่ะ หาอนุพันธ์อันดับสองนะคะ อนุพันธ์อันดับสองก็เอาอนุพันธ์อันดับหนึ่งมาดิฟเพิ่ม อันดับหนึ่งของเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่อนุพันธ์อันดับหนึ่งของเรานะคะ เราหาอนุพันธ์อันดับสอง ก็จะได้เป็น สิบสอง x กำลังสอง ลบสิบหก นะคะ เสร็จแล้วพอได้แบบนี้ปุ๊บก็แทนค่าศูนย์ สอง ลบสองเข้าไปค่ะ เพื่อหาค่าสูงสุดต่ำสุดว่ามันเป็นอะไรเอาศูนย์ก่อนเนาะ สิบสอง คูณศูนย์ กำลังสอง ลบสิบหก ตัวนี้เป็นศูนย์เลย ก็เหลือลบสิบหก น้อยกว่าศูนย์ แปลว่าให้ค่าสูงสุด x เท่ากับศูนย์ให้ค่าสูงสุด เดี๋ยวค่อยไปหาว่าได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็แทนสองบ้าง สิบสอง คูณสอง กำลังสอง ลบสิบหก ก็เท่ากับ สิบสอง คูณสี่ แล้วก็ลบสิบหก สี่สิบแปด ลบสิบหก เท่ากับ สามสิบสอง มากกว่าศูนย์ ให้ค่าต่ำสุดนะคะ แล้วก็หาอนุพันธ์ของลบสองค่ะ สิบสอง คูณลบสอง กำลังสอง ลบสิบหก อ๋อ ก็ได้ ก็ได้เป็น สิบสอง คูณสี่ เหมือนเดิมค่ะ ลบสิบหก ค่าได้ สามสิบสอง เหมือนอันนี้เลยนะคะ x มากกว่าศูนย์ ให้ค่าต่ำสุด เจอแบบนี้สันนิษฐานว่ามีค่าต่ำสุดอยู่สองค่าตรงที่เป็นลบสองกับสอง ตรงนี้เป็น x เท่ากับศูนย์นะคะ แล้วตรงนี้เป็นลบสอง ตรงนี้เป็นสองนะคะ ค่าสูงสุดเนี่ยเมื่อ x เท่ากับศูนย์ แสดงว่าอย่างนี้นะคะ และค่าต่ำสุดเนี่ยเมื่อ x เท่ากับสองกับลบสอง ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะ ก็กราฟน่าจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วค่าเท่ากันด้วยค่าต่ำสุดอ่ะ มันอยู่ที่เดียวกัน หรืออาจจะลงมาต่ำสุดตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ ถ้าเราไปวาดกราฟอีกที แต่ตอนนี้ก็คือให้ค่าสูงสุดที่ x เท่ากับศูนย์และค่าต่ำสุดที่ x เท่ากับลบสองกับสองค่ะ อันนี้ให้นักเรียนไปฝึกฝนนะคะ เดี๋ยวมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ จะทดสอบสองข้อนะคะ เป็นช้อยทั้งสองข้อ